สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eastern War Board Game นะครับ ยังอยู่กับรายการ Deathwatch 101 เช่นเคยนะครับ รอบนี้เราจะพบกับทีม Jump Pack ของ Deathwatch Talonstrike Kill Team เรามาดูความสามารถพื้นฐานกันก่อน Talonstrike Kill Team ครับ พื้นฐานจะประกอบด้วย Assault Intercessor with Jump Pack 10 ตัวนะครับ เวลาเรากดใส่เข้ามาในทัพ ค่าสถานะของเขาก็จะเหมือนกับ Assault Intercessor with Jump Pack เลยนะครับ ก็คือ Move 12 Toughness 4 Save ที่3บวก Wound 2แต่ทีนี้ด้วยความที่ว่าเขาเป็นกอง Kill Team ครับ Kill Team ของ Deathwatch ไม่เคยธรรมดาอยู่แล้ว เราสามารถเปลี่ยน 5 ตัวครับ ไปเป็น Heavy Intercessor with Jump Pack ได้ หรือเราจะรู้จักเขาในชื่อของ Inceptor Squad ครับ ซึ่งกองนี้เนี่ย Move จะอยู่ที่ 10 นิ้ว Toughness อยู่ที่ 6 แล้วก็มี Wound เป็น 3 แทนเอาล่ะ เรามาดูกันว่ากองนี้มันดีหรือแย่กว่า Jump Pack ธรรมดาอย่างไง อย่างแรกเลยคือเวลากองนี้ถูกยิงครับ เวลาเช็ค toughness เนี่ย จะเช็คที่ toughness 6 นะครับ ถ้าเกิดเราใส่ Heavy Intercessor with Jump Pack เข้ามา หรือก็คือใส่ Inceptor เข้ามา กอง Kill Team ที่มีค่า toughness ที่ต่างกันจะเช็คค่า toughness ของโมเดลที่มีจำนวนมากที่สุดนะครับ ส่วนถ้ามีจำนวนเท่ากันจะเช็คของโมเดลที่มีค่า toughness สูงที่สุดครับ ค่า 6 แทน เวลาเขาทอย to wound เขาจะต้องเช็ค to wound กับ toughness 6 หลังจากนั้นเราค่อยเลือกครับว่าลูกที่เขาโจมตีสำเร็จ มันจะเข้าที่ตัว Assault Intercessor with Jump Pack หรือว่าเข้าที่ Inceptor ของเรา โดยปกติก็คือเอาเข้า Assault Intercessor ก่อน เพราะว่าถือว่าเป็นตัวที่มีความสำคัญน้อยกว่าสำหรับกองนี้นะครับ เพราะอะไร อย่างที่ทราบกันว่า Deathwatch เป็นทัพที่เน้นการยิงมากกว่าการตีประชิดนะครับ Assault Intercessor ก็เลยกลายเป็นโมเดลที่ไม่ได้ดีมากสำหรับทัพนี้เท่าไหร่ เมื่อเทียบกับกอง Inceptor ที่ตัวปืนเนี่ยดีกว่ามากๆเลย ไม่ว่าจะใส่เป็นพลาสมาหรือว่าใส่เป็น Assault Bolter ก็ตาม ต่อมามาดูที่ความสามารถของเขาเนี่ย ถ้าเขาเข้ามาจาก Reserve เนี่ยเขาจะของเขาทั้งหมดจะได้ AP อีก1ครับ ถ้าเป็นปืนพลาสมาจะเป็น-3สำหรับโหมด Standard แล้วก็เป็น-4สำหรับโหมด Supercharge นะครับ ส่วน Assault Bolter หรือ Heavy Bolt Pistol เนี่ย ก็จะกลายเป็น AP -2 แทน ซึ่งถือว่า AP เยอะมากๆเลย รวมถึงถ้าเขาเข้ามาจาก Reserve ใน turn นั้น แล้วเขาสามารถชาร์จได้เนี่ย อาวุธของเขาจะมี Lance ครับ ก็คือเวลาตีประชิดจะได้บวก1 to wound ถือว่ามีประโยชน์ครับ แล้วก็ค่อนข้างดี แต่ว่าการที่เขา set up เข้ามาในสนาม เพราะว่าเขาจะต้องห่างศัตรูทั้งหมด 9 นิ้ว ก่อนที่จะทำการชาร์จเข้าไปครับ และเมื่อเขาต้องห่าง 9 นิ้วเนี่ย การชาร์จที่ 9 นิ้ว โอกาสสำเร็จจะอยู่ที่ประมาณ 15% นะครับ เมื่อเราคิดตามค่าสถิติมันค่อนข้างน้อย War Gear Option ครับ จะเหมือนกับกอง Assault Intercessor with Jump Pack เลยก็คือตัว Surgeon ของเขาจะสามารถถือเป็น Plasma Pistol หรือว่า Hand Flamer แทนที่จะเป็น Heavy Bolt Pistol ได้ โดยปกติเราก็ให้ไปใส่ Plasma Pistol เพื่อความแรงของเขานะครับ ยังสามารถ Overcharge เพื่อให้ Damage กลายเป็น Damage 2 ได้ รวมถึง Surgeon สามารถสวมใส่เป็น Power Fist หรือ Power Weapon แทนที่จะเป็น Chain Sword ได้นะครับ ก็โดยส่วนใหญ่ก็คือใส่เป็น โดยส่วนตัวสำหรับกองนี้ ผมคิดว่าจะใส่อะไรก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ แต่ว่าใส่ Power Fist ไว้ก็ดีกว่า หรืออย่างน้อยถ้าใส่เป็น Power Weapon Attack ของเราก็ยังมีเท่าเดิมก็คือยังตี4ลูกเหมือนเดิม แต่ว่าเราได้ Strength กับ AP ที่มากกว่า แต่ถ้าคิดตามค่าสถิติการเป็น Power Fist มันทำ damage ได้ดีกว่าครับ เพราะว่ามัน damage ลูกละ 2 อาจจะเคลียร์ตัวเล็กได้น้อยกว่า แต่ว่า damage โดยรวมเนี่ยมันค่อนข้างดีกว่า เรามาดูต่อมาครับสำหรับโมเดล Intercessor with Jump Pack นะครับ ทุกๆ 5 โมเดลเนี่ย เราจะสามารถเปลี่ยน Heavy Bolt Pistol เนี่ยให้กลายเป็น Plasma Pistol ได้ 1 กระบอก รวมกับ Surgeon หมายความว่ากองนี้เราจะสามารถใส่ Plasma Pistol ได้ทั้งหมด 3 กระบอก ก็คือ Surgeon 1 แล้วก็ Assault Intercessor 2 ตัวในกอง เปลี่ยนเป็น Plasma Pistol ต่อมาตัวที่เป็น Heavy Intercessor หรือ Inceptor ของเราเนี่ยสามารถเปลี่ยน Assault Bolter เป็น Plasma Exterminator ได้ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราเล่นกับอะไรแล้วก็ meta เป็นยังไงนะครับ เพราะว่าตัว Plasma เนี่ยมันแรงมาก ถ้า Overcharge ก็ damage 3เลย ถึงจะกระบอกละ 2 นัด เวลายิงเนี่ยมันค่อนข้างแรง ส่วนถ้าเป็น Assault Bolter ครับ มันจะมี Sustain Hit 2 แล้วก็เป็นลูกละ2 damage แทน โดยทั่วไปเนี่ย เรามักจะนิยมใส่เป็น Assault Bolter ครับ เพราะว่ามันมี Sustain Hit ที่ 2 มันได้กระสุนที่เยอะกว่าเดิม ถ้าอยากรู้ว่า Sustain Hit 2 เนี่ยมันแรงยังไงนะครับ ก็คือ Orc บ้านดาก้าดาก้านะครับ ที่บอกว่ายิงแล้วได้ Sustain Hit 2 เนี่ย โดน nerf หลังจากที่ออก Detachment นั้นมาประมาณไม่กี่สัปดาห์ครับ เพราะว่ามันค่อนข้างทำเกมเสียสมดุลอย่างมาก หรือถ้าใครเคยโดนเท้าบ้านเขายอนะครับ ยิงในสมัยที่ตัวที่มีคนช่วยเล็งเนี่ยได้ Sustain Hit 2 ก็จะทราบเลยว่ากระสุนมันเพิ่มขึ้นแบบมหาศาลเลย แถมพวกนี้มันยิงแม่นอยู่แล้วหมายความว่าถ้าเขายิงใส่กองที่โอดไว้ครับ มันมีโอกาสที่กระสุนจาก 3 ลูกกลายเป็นกระบอกละ 5 ลูกเลย เมื่ออาวุธรวมกับ ability ครับ Assault Bolter เนี่ย มันมี AP แค่-1ก็จริง แต่ว่าพอเขาเข้ามาจาก Reserve เขาจะได้ AP 1 ก็จะกลายเป็น-2 บวกกับ Sustain Hit บวกกับ Sustain Hit 2 นี่ยังไม่รวมถึงการใช้ gem อื่นๆใน Black Spear Task Force นะครับ ซึ่งจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการยิงของปืน Assault Bolter อย่างมากเลย ไว้ตอนที่ผมพูดถึง Detachment Black Spear Task Force จะมาอธิบายอีกทีหนึ่งเราพูดถึงโมเดลไปแล้ว ทีนี้ เราก็มาดูกันว่ากล่องเนี้ยเราจะหาของจากไหนมาบ้าง อย่างที่เข้าใจครับง่ายๆเลยก็คือ Assault Intercessor with Jump Pack ก็ได้มาจากกล่อง Assault Intercessor with Jump Pack นะ 1 กล่องมี 5 ตัวครับ น่าเสียดายไปนิดนึงครับ ในกล่องเนี่ยมี Plasma Pistol ให้มาแค่ 2 กระบอกเท่านั้นครับ ถ้าเราเล่นเป็น Talonstrike Kill Team ครับ อย่างที่พูดไปก่อนหน้านี้ครับ ว่าเราสามารถใส่ Plasma Pistol ได้ถึง 3 กระบอกเลย อาจจะต้องไปหา Plasma Pistol จากกล่องอื่นมาเพิ่มครับ ส่วนใหญ่ถ้ากองไหนมี Plasma Pistol เราก็จะใส่ Plasma Pistol ให้กองนั้นอยู่แล้ว เช่น Assault Intercessor ธรรมดาที่เป็นเดินพื้นเนี่ย ในกล่องเนี่ยมีอยู่ 10 ตัว เขาจะให้ Plasma Pistol มาน่าจะ 2 กระบอก ก็คือเล่นเป็นกองเล็ก 2 กองเนี่ย เราไม่เหลือ Plasma Pistol ให้ใส่นะครับ เราอาจจะต้องไปหา Plasma Pistol จากที่อื่นมา แต่ถ้าแนะนำ kitbash ได้อยู่ เช่นเอา Hand Flamer ไป kitbash หรือเอาไป Proxy ปืนมันจะเป็น Flamer นะ แต่ว่าถือว่าเป็น Plasma Pistol ไปอะไรอย่างเงี้ยจะได้แยกออก ต่อมาอันนี้คือตัวเจ้าปัญหาครับ กล่อง Inceptor ของเราเนี่ย อย่างที่ทราบกันว่า 1 กล่องมีอยู่ 3 ตัวครับ กล่องนี้ใช้ 5 ตัว หมายความว่าถ้าอยากจะเล่นแบบให้เต็มประสิทธิภาพครับ ก็คือต้องซื้อ 2 กล่อง เมื่อเราซื้อ 2 กล่อง มันก็จะเหลือตัวที่ไม่ได้ใช้ตัวหนึ่ง น่าเสียดายไปนิดนึงที่มี 1 ตัวไม่ได้ใช้ แต่ว่าถ้าเราคิดซะว่าในอนาคตเนี่ยเราเอากองนี้อาจจะเอาไปเล่นเป็น Inceptor ธรรมดา ก็จะได้ Inceptor 2 กอง เราก็จะไม่รู้สึกเสียดายมาก แต่ถ้าเราอยากได้กองนี้ 2 กองครับ มันจะเกิดความไม่ลงตัวอย่างมากเลย ก็คือมันค่อนข้างโอเคที่ว่า Assault Intercessor with Jump Pack เนี่ย เราซื้อ 1 กล่องมี 5 ตัว มันก็พอดีของมันอยู่ แต่พอเป็น Inceptor เนี่ย มันเหลือนอนตู้ตัวหนึ่ง ถ้าเราใส่ 2 กอง หมายความว่าเราต้องซื้อทั้งหมด 4 กล่อง มันจะกลายเป็นว่าเราจะต้องนอนตู้ 2 ตัว เราไม่ได้ใส่เป็น Assault Bolter ครับ เราใส่เป็น Plasma Exterminator เนี่ย เวลาเรา Overcharge ปืน Plasma ของเราเนี่ย ตามกฎของ Hazardous ครับ บอกว่าหลังจากที่เราทอยเช็คเนี่ย ให้เราทำ Mortal Wound ใส่โมเดลที่ถือปืนที่มี Hazardous โดยไม่ได้สนว่าตัวนั้นจะ overcharge หรือเปล่า และกองนี้มีตัวที่ถือ Plasma Pistol ถึง 3 ตัว หมายความว่าเราเอา Inceptor เนี่ย overcharge ยิงไปเนี่ย สามารถเอาพวกที่ถือ Plasma Pistol พวกนี้ตายก่อนได้ เพราะพวกนี้มีแค่2 wound แล้ว damage ก็จะไม่ไหลด้วยครับก็จบลงไปครับกับกอง Talonstrike Kill Team ครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 3 แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่รับฟังรับชมกันมาถึง 3 คลิปแล้วนะครับ หรือถ้าใครยังไม่ได้รับชม 2 คลิปก่อนหน้านี้ สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ ผมทำ playlist ไว้ให้แล้วสำหรับคนที่สนใจในการเล่น Deathwatch ค่อยๆ มาสะสมกันจะได้ไม่เจ็บตัวกันมาก ถ้ามีข้อสงสัยหรือมีข้อเสนอแนะ มีอะไรที่เราอยากจะมาพูดคุยมีความคิดเห็นอยากแลกเปลี่ยนกันครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับ แอดมินจะคอยไปตอบให้นะครับ หรือถ้าใครอยากจะมาคุยกันแบบต่อหน้าหรือมาเล่นด้วยกันเนี่ย ก็สามารถมาพบกันได้ที่ร้าน Eastern War Board Game ครับ อยู่ที่ลาดกระบังครับ ส่วนวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ